สวัสดีครับเพจ Mr. Vray Gadget and Review นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Yaber U12 นะครับโปรเจคเตอร์ที่จะทำให้บ้านของคุณกลายเป็นโรงหนังขนาดย่อมๆ อีกทั้งการออกแบบยังสวยงามอีกด้วยครับ อันนี้ผมชอบมากๆเลยนะ มีความ luxury มากๆ และยังมีหูหิ้วครับ ที่ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนเนี่ยทำได้อย่างสะดวกมากๆเลย รวมไปถึงตัวเครื่องนะครับยังมีฐานตั้งแบบพิเศษครับที่สามารถทำให้ปรับองศาได้สูงถึง 30 องศาเลยทีเดียวนะครับและโปรเจคเตอร์ตัวนี้ครับยังโดดเด่นมากๆในเรื่องของความคมชัดในการฉาย รวมไปถึงความสว่างของหลอดภาพด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นโปรเจคเตอร์ที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งครับเดี๋ยวเรามารับชมรีวิวกันในคลิปนี้กันได้เลยครับ
และสำหรับ Yaber U12 ครับ ความละเอียด 1080p แบบ Native รองรับไฟล์ 4K ค่าความสว่างอยู่ที่ 700 True ANSI Lumen หลอดฉายภาพเป็นแบบ LCD ชิ้นส่วนเลนส์เป็นแก้วคุณภาพสูง 6 ชิ้นครับ มี Fully Seal ป้องกันฝุ่นที่จะเข้าไปในเลนส์มาให้ด้วย อัตราส่วนในการฉาย 1.36 ต่อ 1 Dynamic Contrast 1,500 ต่อ 1 ขนาดภาพในการฉาย 40-160 นิ้วครับ และที่ขาดไม่ได้คือระบบ Auto Focus ปรับความคมชัดอัตโนมัติ ปรับมุมคางหมูหรือ Keystone ให้แบบ auto แม้เราจะเคลื่อนย้ายหรือปรับมุมในการฉายภาพก็จะคมชัดอยู่เสมอครับ ระบบเสียงเป็น Dolby Digital ครับกระหึ่มด้วยลำโพงขนาด 5 วัตต์จำนวน 2 ตัว ส่วน Wi-Fi เป็นเวอร์ชั่นที่ 6 ใช้งานได้แบบ Dual Band ครับ 2.4 GHz และ 5 GHz Bluetooth เวอร์ชัน5.0 พอร์ตเชื่อมต่อภายนอกมี USB 2.0 มาให้ 2 พอร์ต HDMI มาให้ 2 พอร์ตครับ และมีพอร์ต Audio Out มาให้อีก 1 พอร์ต รวมไปถึงพอร์ตรับสัญญาณ IR Infrared บริเวณด้านหลังมาให้อีก 1 พอร์ตครับ ตัวเครื่อง Based on Linux เร็วแรงลื่นเสถียร อีกทั้งยังมี App Store ติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้อีกด้วยครับ
โอเค แล้วทั้งหมดนี้นะครับคืออุปกรณ์ภายในกล่องของ Yaber U12 นั่นเองนะครับอันดับแรกเป็นตัวของโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับ นี่ขนาดค่อนข้างโอเคเลย น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ตัวของ body เขาเนี่ยมันจะมีหูหิ้วมาให้ด้วย นี่โคตรเท่ตัวต่อไปเป็นฐานตั้งแบบ gimbal นะครับ นี่โอ้โห อุปกรณ์ชิ้นนี้ครับจะช่วยให้สามารถปรับองศาในการฉายโปรเจคเตอร์ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัวฐานยึดนะครับ ติดกับตัว gimbal ตัวนี้สาย HDMI นะครับ Remote Control นะครับนี่แล้วก็เป็นสาย power นั่นเองนะครับ มาดูวิธีการใส่เจ้าฐาน gimbal ตัวนี้กันดีกว่านะว่ามันใส่ยังไงสายคิดว่าไม่น่าจะใส่ยากนะครับไปอ่ะโอเค วิธีการใส่ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ เอาวางไว้บนฐานให้พอดีกับรูที่อยู่บน body นะครับนี่มันจะลงล็อกพอดีนะฮะใส่เข้าไปปุ๊บขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ใช้ไอ้เจ้าตัวนี้เล็กๆนะครับทำการ ไขเข้าไปให้มันแน่นๆนะครับ คว่ำตัวเครื่องลงนะฮะแบบนี้แล้วก็เอา nut ตัวนี้หมุนเข้าไป อ่ะโอเค เมื่อใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวโปรเจคเตอร์เราเนี่ยจะสามารถทำมุมก้มเงยได้ 30 องศาเลยนะครับ ซึ่งถือว่า โอเคนะ ในการที่จะปรับมุมในการฉายต่างๆ นู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าเป็นแบบ 90 องศาแบบนี้ไม่ได้นะครับ ตัวฐานก็มั่นคงดีนะครับ มียางเยิงอะไรด้านล่างครับกันลื่นด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้ ในส่วนของการควบคุมการทำงานนะครับ เราสามารถกดผ่านรีโมทที่มีแถมมาให้ภายในชุดขายได้เลยนะครับ และรีโมทตัวนี้มี shortcut มาให้ครบครันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มลัดเข้า Netflix YouTube Prime Video รวมไปถึง Open Browser ครับ ถือว่าเป็นรีโมท Full Function เลยทีเดียวครับ โอเค จะเห็นการ auto focus นะครับ นี่ แล้วก็มีการปรับ Keystone ให้ auto ด้วยนะครับ และข้อดีนะครับของ Yaber U12 ตัวนี้คือการบูตเครื่องดีกว่านะครับ การบูตเครื่องเนี่ยจะเห็นแบบเมื่อกี้เลย เข้ามาหน้า UI แบบเกือบจะทันทีเลยนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ผมขยับไฟสตูดิโอนะ ให้มันฉายมาตรง หน้าจอตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็เท่ากับว่า เมื่อมีแสงรบกวนเนี่ยก็สามารถดูโปรเจคเตอร์ตัวนี้ได้ครับ นี่เห็นไหมก็ยังเห็นรายละเอียดอยู่พอสมควรนะครับ แต่ทั้งนี้ถ้าต้องการความคมชัดแบบเต็มๆเนี่ยแนะนำให้ปิดไฟแล้วก็ดูในห้องที่ไม่มีแสงรบกวนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟสตูดิโอนะ ปึ๊บ โอ้โห นี่ไงความคมชัดมาแบบจัดเต็มเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้า UI หลักนะของโปรเจคเตอร์ Yaber U12 กันนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชัน Streaming ที่ติดตั้งมาให้ก็มีครบครันเลยนะครับ Netflix YouTube Prime Video นู่นนี่นั่นนะครับ มี Open Browser แล้วก็เบื้องต้นครับ ตัวระบบปฏิบัติการของ Yaber U12 ตัวนี้เนี่ยเป็น based on Linux นะครับ ทางนี้อาจจะกังวลว่ามีแอปอะไรติดตั้งเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะครับ บอกเลยว่าได้ครับ เขามี App Store มาให้นี่เข้าไปนะครับ สามารถที่จะเข้ามา Discover ครับ ตัวแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ ในหน้าของ App Store ของเขานะครับ ก็ มีแอปเยอะแยะเลยนะ มีจัดหมวดหมู่นู่นนี่นั่นมาให้ครับ เต็มไปหมดเลย นี่ชอบอะไรยังไงครับก็ไปติดตั้งกันดูนะมีแบบเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เรื่องของสีสันความคมชัดนะครับอันนี้แทบจะไม่มีอะไรติเลยนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็น native ที่ 1080p ด้วยนะครับรวมไปถึงค่าความสว่างของหลอดภาพเนี่ยจะอยู่ที่ 700 ANSI ซึ่งเป็นค่าความสว่างแบบ Real ANSI ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการตั้งค่าครับนี่กดด้านบนตรงนี้ อันนี้จะเป็นลักษณะของ Input นะครับที่เรามีการเชื่อมต่อพ่วงเข้ามาอาทิเช่นพวก HDMI นะครับแล้วก็เป็นพอร์ต USB ต่างๆก็เข้ามากดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็การตั้งค่าตัวเครื่องครับนี่เลือกภาษาได้นะครับมีการตั้งเวลา Screen Saver ครับตั้งเวลาเปิดปิดแล้วก็นอนอัตโนมัติได้นะฮะอะไรก็ไปลองเล่นกันดูนะครับแล้วก็ โหมดภาพครับโหมดภาพเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการเป็นแบบไหนนะครับก็จะเป็นโหมดแบบ มาตรฐานกำหนดเองนะครับโหมดโรงหนังกีฬาสดใส high bright นู่นนี่นั่นนะครับรวมไปถึงสามารถที่จะ manual มือเข้ามาตั้งค่าพวกแสงสีต่างๆได้นะครับผมเลือกเป็นมาตรฐานไว้แล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็พวกโหมดเสียงครับก็สามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับนี่มีให้เลือก เป็น custom มาตรฐานนะครับกีฬาภาพยนตร์ดนตรีข่าวนะครับแล้วก็เป็นแบบอะคูสติกก็มีนะครับอ่ะ อันนี้ผมตั้งเป็นแบบผู้ใช้ไว้นะครับเราสามารถมาตั้ง เพิ่มเสียงเบสได้นะครับปรับเสียงทุ้มแหลมอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ บลูทูธครับอันนี้ใครมีหูฟัง soundbar ลำโพงบลูทูธอะไรพวกนี้ก็เข้ามาเชื่อมต่อตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็การเชื่อมต่อ Wi-Fi นู่นนี่นั่นนะครับ รวมไปถึงการตั้งค่าการฉายโปรเจคเตอร์ครับมีการฉายในระนาบแบบปกติแล้วก็การฉายที่เป็นแบบติดไว้กับเพดานนะครับนี่มันก็จะ แบบเป็นแบบนี้ รวมไปถึงการฉายที่เป็นแบบ transparent นะครับดูจาก เรียกว่าเป็นการดูจากจอด้านหน้านั่นเองนะครับแล้วก็ ห้อยไว้บนเพดานเหมือนกันแล้วก็เป็นการฉายเป็นแบบ transparent นั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นการแก้ไขคางหมูหรือ keystone นะครับณตอนนี้ผมเลือกเป็นการแก้ไขอัตโนมัติหลังจากการ boost เครื่องนั่นเองนะครับก็ ไม่ต้องทำอะไรครับตรงนี้หรือถ้าใครอยากที่จะเข้ามา manual ก็เข้ามากดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ โหมดของการซูมภาพนะครับก็เข้ามาตั้งค่าตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ ปรับจุดสนใจนะครับอะไรต่างๆนะก็เข้ามา ปรับแมนนวลมือได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก ข้อมูลต่างๆ ประมาณนี้การใช้งานก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ การตั้งค่าก็เข้ามา set up กันได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวไปรับชมวิดีโอครับ รวมไปถึงการ test ลำโพง จะให้อรรถรสในการรับชมคอนเทนต์ผ่านโปรเจคเตอร์ตัวนี้มากน้อยกันแค่ไหน ไปกันเลยครับ แล้วก็ในระหว่างที่เรากำลังเปิดเพลงอยู่นะครับ เราสามารถเข้าไปปรับเลือกโหมดเสียงได้นะครับ ด้วยการกด บนรีโมทนะครับ เลือกปุ่มตรงนี้นะครับ นี่ กดแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะโชว์ครับในเรื่องของการปรับโหมดภาพหรือโหมดเสียงได้นะครับ
Chilling with my homie, chicken wing, hot dog and bologna, eating macaroni, chilling with my homie.
โอเคในส่วนนี้เดี๋ยวเรามาทำการเปิดวิดีโอรับชมกันดีกว่านะครับ เราได้เดี๋ยวเราทำการเปิดผ่าน Netflix นะครับ ตัวรีโมทเนี่ยเรามี shortcut นะครับผมเข้ากดยัง Netflix ได้นะครับ กดได้เลยปุ๊บ นี่ Netflix นะครับมาแล้ว โอเค เราก็สามารถรับชมคอนเทนต์นะครับ บน Netflix ได้อย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับ ก็ เอาอะไรดี วิดีโอนะครับที่รับชมผ่าน YouTube นะ ผมลองกด ค่าความละเอียดเนี่ย ได้สูงสุดถึง 1080p 60 เฟรมแล้วก็เป็น HDR ด้วยนะครับแม่ ภาพอย่างชัดอ่ะเดี๋ยวลองดูภาพกันนะครับ เรื่องของสีสันนี่แบบจัดเต็มมากๆครับ สีแบบค่อนข้างตรงนะ มันไม่ได้มีการอมฟ้าอมเหลืองหรืออะไรก็ตามครับ สีมันอยู่ในระดับกลางๆที่ในระดับที่พอดีนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นโปรเจคเตอร์ที่ ให้สีสันครับดีมากๆ นี่ความคมชัดดูดิ โอ้โห โคตรชัดโอ้โห
Life is a mystery.
I don't know anything about saving worlds, but you do.
I hear you call
Trust me, kid, I'm no hero.
my name,
You were an X-Man.
feels like
You were the X-Man.
home.
I am soaking wet right now.
When you call my
Boys are so silly.
This is what I'm talking about. Big slow motion action sequence. Who knows if you live or die? Let's fucking go. Let's fucking go.
โอเคแล้วสำหรับท่านที่ใช้สำหรับการทำงานนะครับ เราก็สามารถที่จะต่อเข้ากับอุปกรณ์อื่นๆนะครับ อย่างเช่นพวกโน้ตบุ๊ก Mac mini รวมไปถึงพวก PC ต่างๆ ที่มีช่อง HDMI ได้นะครับ ก็คือเราเสียบสาย HDMI เข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบไว้บนตัวเครื่อง Yaber U12 ได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องดูนะครับแล้วก็ไปที่รีโมทนะครับทำการกดไปที่ปุ่มนี้ ตึ๊บ แล้วก็ เลือกนะครับไปตรงคำว่า HDMI นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเสียบไว้เป็นช่อง HDMI 1 นะครับ นี่กดเข้าไปเลย อ่ะ ตอนนี้หน้าจอ Mac mini ผมขึ้นไปที่ตัวโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฉายขึ้นจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับท่านที่อาจจะใช้คอมพิวเตอร์นะ ในการทำงานนู่นนี่นั่น หรือว่าอยากที่จะต่อให้มันขึ้นเป็นจอใหญ่ๆในการ present งานต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะต่อเข้ากับตัวโปรเจคเตอร์ครับ Yaber U12 ตัวนี้ผ่านพอร์ต HDMI ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทางนี้มีพอร์ตให้ 2 พอร์ตเลย อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ เรายังสามารถ cast หน้าจอมือถือครับ รวมไปถึงแท็บเล็ตนะ ขึ้นไปบนโปรเจคเตอร์ได้นะครับ ทั้งนี้ใช้สำหรับการเล่นเกมนะ โคตรมันเลย ให้ทำการเลือกไปที่ด้านขวาสุดนะครับ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็กดคำว่า Screencast นี่เขาจะมีคำแนะนำอยู่นะครับว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ โทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตนะครับต่อได้หมดเลยนะครับอ่ะไปที่มือถือ ผมเลือกไปที่คำว่าฉายหน้าจอนะครับ อ่ะเห็นไหม มันเด้งขึ้นมาทันทีเลยแล้วก็เบื้องต้นนะ ตัวมือถือกับแท็บเล็ตเนี่ยต้องต่อ Wi-Fi ในวงเดียวกันถึงจะขึ้นฉายได้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็กด เลือก Smart Projector นะครับรอให้เขา pair กันสักครู่หนึ่งนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็กดคำว่าใช่นะครับปึ๊บ มาแล้วนะครับนี่เห็นไหม มือถือขึ้นไปบนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เบื้องต้นนะมันจะไปทั้งภาพและเสียงเลยนะครับเสียงก็จะไปขึ้นอยู่ตรงโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ โอ้โหชนะแล้ว <laughs> โอ้โห มาช่างมันดีจริงๆเลยฮะ ภาพ แทบจะไม่ delay เลยนะ real time เลยกับภาพที่แสดงบนมือถือนะครับเรียกได้ว่าใช้เล่นเกมเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับแล้วก็อีกหนึ่งแบบของการแชร์หน้าจอนะครับคือการแชร์แบบ Chromecast นั่นเองอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเรากดเปิด YouTube นะครับบนมือถือแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ด้านบนตรงนี้นะครับให้กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกเชื่อมต่อกับโปรเจคเตอร์ของเรานะครับ ตอนนี้ เราเล่นบนมือถือนะแต่ว่าภาพเนี่ย ขึ้นไปบนหน้าจอเรียบร้อยแล้วข้อดีก็คือว่าเราสามารถนะครับใช้งานแอปอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับกรณีที่มีไลน์เข้าหรือว่าอะไรก็ตามเราสามารถกดตอบแชทได้นะครับโดยที่หน้าจอที่เล่นบน ตัวของโปรเจคเตอร์เนี่ยยังทำงานอยู่นั่นเองนะครับ นี่ยังอยู่นะ
ข้างขวาขาดไปแล้วส่วนข้างซ้ายได้ยินเสียง
นี่ เราเข้าไปเล่น
ดังอยู่ตลอดเวลาแต่
Facebook อะไรก็ว่าไปครับ
หนูก็บอกหมอว่าหนูยังไม่อยากออก
ได้สบายๆนะ
เอ็นไขว้หลังขาดเรียบร้อย
นี่ไปตอบ แชทอะไรได้ ง่ายๆเลยนะครับ
<laughs>
อ่ะประมาณนี้อันนี้คือข้อดีของการแชร์แบบ
ใช่ค่ะ
Chromecast นะครับ
ข้างซ้าย
โอเค แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เนื่องจากว่าตัวเครื่องเนี่ยเขามีพอร์ต USB มาให้ถึง 2 พอร์ตเลยนะครับ เท่ากับว่าเราสามารถเปิดดูไฟล์ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟล์หนังนะครับ ไฟล์รูปภาพ หรือไฟล์มัลติมีเดียต่างๆเนี่ยผ่าน USB หรือว่า SSD ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเสียบ USB ลงไปนะครับ เสร็จแล้วให้ทำการกดไปที่รีโมทนะครับ มันจะมี ปุ่มที่เขียนว่า USB นะครับ กดเลยปุ๊บ แล้วก็กดเปิดเข้าไปนะครับ ที่จอนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ มันก็จะให้เราเปิดดูไฟล์นะ แล้วก็เขาจะมีการแยกหมวดหมู่มาให้ครับ ว่าเป็นเอกสารรูปถ่ายดนตรีวิดีโอนะครับผมโอเค ก็ถือว่าเป็นโปรเจคเตอร์คุณภาพสูงในระดับท็อปที่อยากให้มาลองสัมผัสกันนะครับสำหรับ Yaber U12 ตัวนี้ เรื่องของความคมชัดเนี่ยหายห่วงเลยครับ ภาพโคตรชัดสีสันเนี่ยจัดเต็มมากๆ ความสว่างของหลอดภาพนี่ถือว่ากินขาดเลยนะครับ อีกทั้งเรื่องของลำโพงของตัวเครื่องครับ เสียงกระหึ่มจะเปิดแค่ฟังเพลงอย่างเดียวหรือดูหนัง ก็ได้อรรถรสแบบสุดๆไปเลย เรียกได้ว่าเป็นโปรเจคเตอร์ที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพจริงๆครับสำหรับ Yaber U12 ตัวนี้นั่นเองครับสำหรับท่านที่สนใจครับโปรเจคเตอร์ Yaber U12 มีวางจำหน่ายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เบื้องต้นผมจะลงลิงก์สั่งซื้อสินค้าให้ใต้โพสต์นี้สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยครับและสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ